Девятый. Сюда прям! Ебать!
Ебать.
Вот.
Ой, кошмар.
ไปติดตามสถานการณ์ที่ประเทศรัสเซียยูเครนส่งกามิกาเซ่เข้าโจมตีโรงงานผลิตใยแก้วนำแสงมอโดวิยา ข้างๆกรุงมอสโก ระยะทางจากยูเครนไปถึงมอโดวิยาไม่ต่ำกว่า 1,000 กิโลเมตร ถือว่าหน่วยข่าวกรองของยูเครนสามารถหาข่าวได้โคตรแม่นยำ สืบทราบว่าที่นี่มันเป็นแหล่งผลิตใยแก้วนำแสงที่เมืองโมโดวิยา จากนั้นส่งกามิกาเซ่เข้าโจมตีมากกว่า 30 ดอก ขนาดชาวบ้านทั่วไปยังสามารถถ่ายคลิปวิดีโอได้ รายละเอียดความเสียหายที่โรงงานผลิตใยแก้วนำแสงโมโดวิยายังไม่สามารถบอกได้ว่ามันเสียหายเท่าไหร่ เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โมโดวิยาประเทศรัสเซีย